เอา ว่าสิลอยถ่ายจักหน่อยแหม เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นยายดาวแล้ว โอ้ย <laughs> ทำอะไรลูก ทำอะไร ยาย เบิ่งนี่ ยายซื้อมาเผื่ออยู่ ยายซื้อมาเผื่ออยู่ หนูทำอะไรครับ หวัดดีครับก่อน หวัดดีครับก่อน เดี๋ยวยายเอาให้กิน หวัดดีครับก่อน น้องนำโชคไปไหนวะ นำโชคไม่เห็นเลย เห็นแต่น้องแต้ม น้องแต้มสุดหล่อ น้องแต้มสุดหล่อ ไหนวะ เดี๋ยวยายแบ่งให้เนาะ ยายแบ่งให้ ยายแบ่งให้เลย เอาไปเลย หนูเป็นซึมๆ เศร้าๆ ยังไงเนาะ วันนี้หนูไม่สบายหรือเปล่า อ้าว เอาให้ไม่กินด้วย เอา มื้อนี้คือบ่กินข้าว บ่กินอีหยังเลย บ่แม่นบ่สบายบ่ลูก อันนี้ เอาให้ เอา โอ้ย พี่น้อง บ่กินข้าว น้องแต้มไม่สบายเหรอลูก หึ อันนี้กินดูสิ ถ้าไม่สบาย ยายจะหายามาให้ หึ โอ้ย นายายจับดูสิ ตัวร้อนเปล่า ร้อนหรือเปล่าลูก อุ้ย เป็นซึมซึม คือซึมซึมจังซี่เนาะ น้องแต้ม ข้าวบ่กิน ไอ้นี่บ่กิน ปิ้งหมูก็บ่กิน เอาปิ้งหมูให้ก็บ่กิน เฮ็ดจั่งใด หนูไม่สบายเหรอครับ หนูไม่สบายเหรอครับ ไหนดูดิ ไหนดูดิ ไหนจับดูเท้าดิ เท้าก็ไม่ร้อนนี่หว่า ปกติหมาถ้ามันบ่สบาย นำเท้านำหยังมันสิฮ้อน มันซึมแหม ทำไมหนูซึมอย่างเงี้ยลูก ไม่เบิกบานเลย ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปเข้าบ้านไปหาเบิ่งยามาเผื่อน้องเขาก่อนจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ